รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง 100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ช่วงเฮฮาภาษาคุณยาย เว้าเรื่องสร้อย เว้าเรื่องทอง พูดเรื่องทองทองกันหน่อย มันจะดูเหมือนกับว่ามันมีภาษี <laughs> โปรโมชั่นป้ายติดหน้าร้านทอง ซื้อทองวันนี้โปรโมชั่นดีๆ แถมจี้ คนก็ไปอุดหนุนเนาะ ซื้อทอง โอ้ ซื้อสร้อยแถมจี้ ก็จะได้จี้ไปห้อยส่งห้อยสร้อยก็ซะว่าอย่างนั้นเนาะ โชคร้ายยังไงไม่รู้ วันนั้นมีโจรพอดีค่ะ ไปปล้นร้านทอง โจรก็ปล้นร้านทองเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วคนก็โวยวายเลย ทำยังไงร้านทองจะรับผิดชอบไหมนี่ เราถูกปล้นนี่ ถูกจี้ไปเนี่ย จะรับผิดชอบยังไง พูดมาสิ ว่าซั่น เจ้าของร้านทองก็อ้ำอึ้งอืออะ ก็เลยคิดขึ้นมาได้ เออ ที่จริงเราก็ มันก็ตามโปรโมชั่นนะครับ จะว่าร้านเราก็ไม่ได้วะ โปรโมชั่นอะไรกัน ก็ป้ายหน้าร้านเราเขียนไว้ว่าซื้อทองก็แถมจี้ไงครับ ก็วันนี้โชคร้ายหน่อยก็มาจี้ไปตั้งแต่เช้าเลย ก็ดีนะครับ ไม่มีใครเป็นอะไร ก็ถือซะว่าฟาดเคราะห์ <laughs> โอ๊ย ซื้อทองแถมจี้ อันนั้นมันจี้มันปล้น